คิ้วชนไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ครับแต่เป็นคนคบไม่ได้ครับ คิ้วเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากบนใบหน้านะครับถึงมีคำพูดว่าคิ้วคือมงกุฎของใบหน้าและคิ้วเนี่ยในทางโหงวเฮ้งเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องของพี่น้องการยอมรับในสังคมนะครับแต่คนที่คิ้วมาชนกันเลยนะครับแปลว่าตำแหน่งตรงนี้ครับตำแหน่งตรงวังชีวิตเนี่ยคือถูกขัดขวางครับในแง่ของโหงวเฮ้งเนี่ยเราเรียกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มักจะมองโลกในแง่ร้ายใจแคบงกในทางโหงวเฮ้งเนี่ยเป็นสถิตินะครับนะถ้าเราเป็นคนที่คิ้วชนกันอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งรีบคอมเมนต์ด่าครับแก้ได้ครับคุณก็ไปกันคิ้วออกนะครับหรือไม่ก็ถ้าเป็นสุภาพสตรีก็ถอนคิ้วบริเวณนี้ให้มันมีระยะที่กว้างขึ้นนะครับเขาเรียกว่าเปิดมุมมองนะเพราะว่าหน้าผากเราเนี่ยคือโชคจากฟ้านะครับแล้วถ้าคิ้วคุณชนกันเลยเนี่ยโชคจากฟ้าที่ไหนมันจะลงมาถึงเราล่ะครับมันลงมาไม่ถึงข้างล่างนะครับเราก็เป็นคนที่ขาดโอกาสขาดเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็มองโลกแง่ร้ายด้วยนะครับก็ร้ายแรงยิ่งกว่าเจ้าชู้อีกนะครับถ้าใครเป็นอย่างนั้นก็รีบแก้ไขโดยด่วนครับแก้ยังไงแก้ไม่ถูกนะครับส่งรูปมาในคอมเมนต์ก็ได้ครับเดี๋ยววงไปให้ว่าต้องแก้ตรงไหนนะครับผม